ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
กับผมพันตำรวจโทเนติวุธ สุดหนองบัว รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับ จากประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมานะครับ ในระดับนานาชาติ แล้วก็ในระดับท้องถิ่น รวมถึงในระดับจังหวัดเรานะครับ ก็ผมก็มีคติอยู่ ก็คือคิดดีพูดดีทำดีครับ เมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วนะครับ ไม่ว่าการทำงานกับใครนะครับ ย่อมเป็นผลที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ
การเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศ
การให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ให้บริการด้วยใจนะครับ แล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นนะครับว่าเมื่อได้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นแล้วนะครับ ก็จะนำความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ที่มีนะครับทำเพื่อพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับ
ชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติ
ถือว่าเป็นเกียรติแก่วงตระกูลนะครับ เป็นเกียรติต่อตัวเองด้วยนะครับ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด พลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์นะครับ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับ ถ้าเกิดไม่มีท่านนะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นำเสนอผลงาน แล้วก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลักครับ